ครอบครัวเขาใส่สาบายดีถัดผู้สมผูพ,อพ,อพออ่อกับข,ข่าวประเจาขโมยเอาก็ใส่คนเข่าคนเดิมเพิ่มเติมจิเป้ถ้าท่านผู้ชมติดตามเบ่งพักหอมบัวแบ่งของเท่าซอนบ่งเนาะมาเห็นต้นนั่นเดี๋ยวผูสมประกาศคิวใหญ่แท้ใหญ่ว่าถนี่นอนนหอมบัวอีกหอมบัวอีกยังเพิ่นนี่คือว่างามแท้ พูดเลยทางผู้ชมไปเบิกน้ำกันโอ้โหเบิกเบิกความมันงาน่าวัวเทอวัววา่าตุ่มเต่งสามสี่เอาเงินหลอกนี้มีแต่ตุ่มเต่งหรือล้วนนี่นะ งามไปได้ท like ่านผู้ช้อมงามเลยเบิ่งเ่ยนเ่ยเงนเ่นเนาเงางามได้งามว่ายังโตนั่นโตขาปะเจ้าเอาลงไปกำลังบงนะท่านผู้ชมเดียวไปติดตามเบิ่งว่ามันเสียนงามสำได้เนอ มันสีออกเหงาเลยว่าโอ้ยังปกด่างอยู่ได้ถ่าผสมอันนี้สลัดสลัดถ่อซอนหยาพี่ลึกขนาดซ้อนเอ้ยตายตาย มันมองได้ว่ามีหยาหุ่มกัหักงามอยู่ทางซกเนี่ยคือแบบนี้แต่ตัวหยาหุ่มกับงามอยู่ได้แต่ว่าแนมไปเบิงมันมีแต่หยาสื่อาทางซมแต่จริงแล้วมันก็งามคือกันนี่ย กี่แล้วตอบต่อผอเวอนมาไปแห้งหัวใหญ่เนาะซอนมม่ยังหนามเจ้าคึ้คอยเทะเบิ้งทางผู้สมโอ้ยยอดสิบบวิทยแต่แต่แต่ไฟบ้พอที่บอกเรื่องนี่ได้ ได้จะลวนบ่ไขอยูนบ่ตัวตื่นช่วยเฮ้ยข้าเหลวมืนอลยฟังก็ได้ท่าผู้ชมบัรหนาวสันนอนกอดกันอยู่บนนอนฮันนี่โง่งเอท่าผู้ชมนี่

อเออโอ้ยบ่ได้ใจน้ำใดนี่ดิเองเวียงกับบ่อแห้งคือกันได้หันไฟอ่อนไฟฟุกนะไฟสายเออเนื้อ้อมกันเลยนะคุณนี่อ่ะเพ,พิ่นฮดจุดพูดนหะับส้งงมพูณใส่กุบพูณนะฮดดูงอมอยู่พูณนะ

วะความมันงามน่อยเนาะอืมแต่มันคือเขียวๆสอนฮ้นี่แหละเออมันแนวเขียวพันเขียววะเออเันมีสองพันบอม่เนมมันกรอบมันอันกอตนันตันอย่างวแ่ เออมันจะเป็นใบอ่อนใบบนหนาจัอืมแล้วบัวแซบ่บตัวนี้ตัวนี้กรอบตัวไหน,นมารัดตัวนี้กรอบแซบ่บกว่าพวกเขียวนะเลยป็นใบนาเนาะใบนาองเพื่อนกับเนียน,นะน,ยนโคตรนี่ทางนี้บัวหอดซ้อนมันบงังเออนจะแซบบ่บกว่า อืมตัวนี้ตัวสีโล่งยังแกนวะเออสีโล่งพกการหน้าบันนี้ลินการหน้าลิน้องเตห้องเตงวดนนี้ลุบทึ้น อืมนี่ก็ได้ครับตอบทรามผุ้ชมสำหรับอันคลิปก่อนข้าพเจ้าลงไปถ่าซอนกำลังบงกับเมียนะนอนดีปงแลยธรรมผุ้ชมอืมกระสีปามานี่นะนาะขอบใจธรรมผุ้ชมติดติดตามต่างเต้ตนจนจบสวยเป็นกำลังใจแก่ขอบครัว ต่อซอนในการเหตุการ,กรเกษตรแล้วก็เป็นกําลังใจแก่ข่าวประเาอ่าในการเหตุคลิปหรือการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นการส่งเสริมข่าวประเาอ่านในตัวกันชีขอละท่านผู้สมไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหนะ้าบายบาย